เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูคอนโดเก่าอายุ สิบ กว่าปี เป็นคอนโดแรกๆโซนนวมินทร์ที่ดันสร้างขึ้นมาใกล้โรงพยาบาล สภาพตอนนี้จะเป็นยังไง ยังมีใครกล้าอยู่อีกไหม เดี๋ยววันนี้ได้รู้ไปพร้อมกัน อ้าว คนก็อยู่เยอะนี่หว่า ดูจากรถที่จอดดิ เต็มเลย ตอนแรกก็นึกว่าไม่มีรปภที่แท้เขาอยู่ด้านใน มีประจำทุกตึกเลยนะ แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ดูแลรถให้เราด้วย จะเข้าจะออกความปลอดภัยเขาก็ที่หนึ่งคีย์การ์ดล็อกตึกล็อกชั้น จะเข้าตึกอื่นไม่ได้ ทางเดินก็สะอาดสะอ้าน เอาจริงน่าอยู่มากเลยนะที่นี่ พอเปิดเข้ามาก็จะเจอห้องกว้างๆขนาด ยี่สิบเก้า ตารางเมตร ตกแต่งให้ครบ และห้องนั่งเล่นนะ มุมนี้แล้วอย่างชอบ เขามีโซฟาเบดที่ดึงนอนได้ให้ด้วย มุมทำงานหรือทานข้าวเขาก็มีให้ กั้นห้องแบ่งโซนให้เรียบร้อย และดูดิ ได้หน้าต่างบานใหญ่ที่แสงธรรมชาติเข้าได้แบบนี้อีกด้วย และโซนครัวที่ให้มาเขาแยกให้อยู่ด้านนอก รับรองเวลาทำอาหารกลิ่นไม่เข้าห้องแน่นอน ห้องน้ำก็กว้างไม่แพ้กันนะ สุขภัณฑ์ก็ให้มาครบ อ๋อ และที่สำคัญใครที่ซื้อห้องนี้ภายในเดือนนี้ เราผ่อนให้หนึ่งปี อยู่ฟรีกันไปเลย เงินดาวก็ไม่ต้องใช้ แค่ยื่นกู้กับแบงค์ผ่านก็เอาห้องนี้ไปเลย ปีแรกเราผ่อนให้เอง และที่นี่คือพลัมคอนโดนวมินทร์ แปดสิบ โครงการติดถนนนวมินทร์ติดกับโลตัสและใกล้โรงพยาบาลพญาไทหน้าโครงการก็มีเซเว่น คาเฟ่ เสริมสวยร้านยาที่นี่มีครบ ใครพร้อมเป็นเจ้าของห้องนี้รีบทักมาได้เลย